ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำการซ่อมกระทะ ที่รั่วนะครับไม่ว่าจะเป็นหม้อเป็นกระทะ อะไรก็ได้นะครับที่เป็นอลูมิเนียมสเตนเลสนะครับหรือสังกะสีได้หมดนะครับ ตอนนี้เราเจอแล้ว มันรั่วหนึ่งจุดนะครับแต่เรายังไม่อยากจะทิ้งอยากจะใช้งานต่อ ก็ ตอนแรกเราก็ต้องหาจุดที่มันรั่วก่อนนะครับ วิธีง่ายๆที่สุดก็คือส่องกระแสงนะครับเราก็จะเห็น เป็นรูที่แสงลอดผ่านมานะครับเป็นจุดๆพอได้ปุ๊บ เราก็ต้องมาดูก้นก้นกระทะนะครับว่ามัน มีคราบมีเขม่าอะไรหรือเปล่านะครับถ้ากระทะใช้งานมานานๆมันจะมีคราบนะครับเวลาแปะไปมันจะแปะไม่อยู่นะครับเพราะว่ามันมันจะขรุขระขรุขระดังนั้นเราใช้ นี่ครับฝอยขัดหม้อนะครับขัดที่ตูด มันหน่อยนะครับ เพื่อขัดพวกคราบสนิมหรืออะไรต่างๆที่มันเกาะนะครับพอ เสร็จแล้วเราก็ใช้ผ้านะครับ เช็ดให้มันแห้งนะครับเช็ดให้มันสะอาดนะครับเวลาแปะไปมันจะได้ติดสนิทนะครับ จากนั้นนี่เราใช้อลูมิเนียมเทปนะครับแปะปิดลงไปที่ที่ที่รูที่มัน รั่วนะครับ ก็ถ้าง่ายๆก็ฉีกได้เลยนะครับถ้า ดูดีหน่อยก็ ใช้ กรรไกรตัดนะครับ
ยำพวกใส่น้ำปลาร้าอะไรพวกนี้
เราก็ฉีกมาไม่ต้องใหญ่มากนะครับ
โอ่งของเรานะคะ
อันนี้มันเป็นเหมือนเทป
เปิดตั้งแต่สิบโมง
สองหน้ากาวสองหน้านะครับ
ทุ่มค่ะมีการ
นะครับพอแกะลอกมามันจะเป็นอย่างนี้นะครับอ่าลอกมาเป็นแผ่นนะ ทีนี้ เราก็เอา กระทะเก่าเรานี่แหละครับมาส่องกระแสง พอได้ตำแหน่งนะครับ เราก็ปักอลูมิเนียมเทปนะครับแปะลงไปตรงจุดนะครับ แล้วก็ใช้มือรีดนะครับ ให้มันแนบสนิททั้งหมดนะครับ แค่นี้เราก็ได้กระทะ หม้อเหมือนของใหม่แล้วครับสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมไม่ต้องทิ้งนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวรอรอบหน้าจะมีคลิปใหม่ๆดีๆมาแนะนำอีกนะครับขอบคุณครับ